วันนี้นะคะเดี๋ยวอ้ำจะพาทุกคนนะคะมาดูการแยกกล้าผักนะคะ กล้าผักสลัดที่เพาะไว้นะคะ ในตะกร้าขนมจีนแบบนี้นะคะ ตอนนี้ได้เวลาที่จะแยกแล้วนะคะ ตะกร้านี้ก็มีอายุประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์นะคะ ห้าหก วันนี้แหละ ใบจริงตรงกลางเขาเริ่มออกแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้ำก็จะมาแยกกล้าผักลงถาดเพาะกันค่ะ ตรงสิ ลืม ตอนนี้อ้ำก็เริ่มแยกกล้าผักนะคะ ลงในถาดเพาะได้บางส่วนแล้วนะคะ ลักษณะต้นก็จะเป็นประมาณนี้เวลาที่เราจะแยกกล้านะคะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ เราก็จะสามารถดึงกล้าผักนะคะ ใช้มือแบบดึงแบบนี้ได้เลย เป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็วางลงไป ในหลุมปลูกนะคะ สามารถกดแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าใครยังไม่ถนัดก็เจาะเป็นหลุมนะคะ แล้วก็ เอากล้านะคะ ลง อ้ำถือโทรศัพท์มือเดียวนะมันก็จะยากนิดนึง ลงกล้ากดลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็แบบ กลบตรงโคนเขาให้แน่นๆนิดนึงนะคะ เผื่อว่าแบบช่วงที่รากเขาอ่ะจะเริ่มหากินนะคะ เขาจะดันตัวขึ้นมา ต้นเขาจะได้แบบไม่ยืดสูง เวลาแยกกล้านะคะ เราก็สามารถดึง กล้าผักแบบนี้ได้เลย แล้วก็กดต้นนะคะ กดโคนต้นเขาให้แน่นนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลารากเขานะคะ ลง ไปด้านล่างเนี่ย เขาจะเริ่มชอนไชแล้วบางทีเขาอาจจะดันต้นขึ้นนะคะ มันจะทำให้แบบกล้าเราดูยืด มันเป็นงานที่ใช้สมาธินิดนึงนะคะ เป็นงานที่แบบค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่อ้ำชอบมากเลยในการปลูกผักสลัด เดี๋ยวเราก็จะแยกกล้านะคะ แบบนี้ให้เสร็จเลย ให้หมดทั้งตะกร้านะคะ แล้วก็จะทำการรดน้ำนะคะ พรุ่งนี้เช้าเราก็สามารถเอากล้าผักของเรานะคะ ไปวางรับแสงนะคะ ในช่วงเช้า ในช่วงเช้าประมาณถึงเก้าโมงนี้อ้ำจะให้เขาโดนแสงแบบเต็มที่นะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้สแลนนะคะ ในการช่วยพรางแสงค่ะ เดี๋ยวอ้ำก็จะแยกตะกร้านี้นะคะ ลงถาดเพาะให้หมดเลยนะคะ ก็น่าจะได้สักประมาณสองถาดครึ่งนะคะ น่าจะประมาณนี้แหละ แล้วก็จะเลี้ยงไว้นะคะ ในถาดเพาะประมาณสิบวันนะคะ ประมาณ สิบวันนี้แหละ สิบถึงสิบห้าวันนะคะ มันต้องดูความสมบูรณ์ของต้นด้วย แล้วก็จะเอาลงแปลงปลูกค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยว วันที่เอากล้าลงแปลงเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูอีกทีค่ะ